คุณเสือไปแล้วเหรอ ไปเปิดประเด็นอะไรเนี่ย คุณเสือไอ้เสือเราเนี่ยโอ๊ยตายละ เพื่อนๆแม่งทักท้วงกันใหญ่เลย ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เอ้ยจริงเหรอวะ เกิดอะไรขึ้นกับเสืออีกแล้วนะ จริงๆถ้าเป็นเรื่องจริงแต่เป็นเรื่องที่เสื่อมเสีย ในช่วงเวลานี้เนี่ยเขากำลัง ดิวกับ แม่ทัพอยู่ก็ไม่ควรนะน้องไม่ควรนะมันต้องมี คือเอาง่ายๆสำหรับพี่เนี่ยมันต้องมีมารยาทนิดนึงอ่ะน้องน้องรัก มันจะงานเข้าอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย พี่ไม่รับเรื่องแบบนี้แล้วฮะ อย่างนี้ไม่ได้เลยสำหรับพี่พี่ไม่ทำอยู่แล้ว เอาไม่เป็นไรเสือก็ว่ากันไปนะก็เดี๋ยวไปหาทางทางออกเอาเองนะ เอ้ย เฮ้ย ทำไงดีไม่ไม่รู้จะไม่รู้จะช่วยกันยังไงแล้ว ลองดูนะเพื่อนๆลองดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ว่ากันไป ไม่ no comment นะ เรื่องไปไกลแล้วเหรอ เอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำคอนเทนต์สีพึ่งดีที่สุดอืม งงไปหมดแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะ เออว่ะก็ไม่ควรอ่ะ ไม่หรอกเขาไม่น่าจะ จริงเหรอวะเนี่ยเออเสือยังอยู่ปะเนี่ย เสือยังอยู่ปะ ไม่ต้องเครียดอ๋อเสือยังอยู่ แก้แก้ต่างเรื่องนี้ได้นะเนี่ยมีคนอยู่ร้อยกว่าแก้ต่างได้นะ ขอโทษหรือว่าจะแก้ตัวไหมว่ามันหมายความเรื่องอื่นอะไรเงี้ย อ้ายตายละตายละ เออนั่นนะดิ เสือเบาๆนะ คือมีโอกาสตัดขาเลยนะแบบถ้าเกิดอันตรายเสือแต่ว่าเหมือนเดิมแล้วไม่บล็อกไม่อะไรละ เอาเอาแบบเบาๆนะเสือพี่ขอร้องจริง
ฮัลโหลครับ
เออเป็นไงอะเสือมีมีประเด็นอีกเหรอ
เมื่อวานเมื่อวานแค่โดนล่อซื้อแล้วก็ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องผู้หญิงจีนน่ะ คุณก็ไปตามดูในเว่ยป๋อ
อุ้ยอุ้ย
ผมพูดอย่างนี้นะอ่ะ
ไม่เอาได้ไหมไม่เอาหมายถึงว่าไม่พี่อยากรู้ว่ามีประเด็นใช่ไหมเมื่อคืนเมื่อวานมีการพูดประเด็น
มันมีประเด็นแล้วถามว่ามันเป็นประเด็นอะไรอ่ะผมก็บอกว่า ผมก็พูดแค่ว่ามันเป็นภาพมันเป็นภาพจุ๊บแต่มันเป็นภาพของไตรมาสสอง ผมพูดคำประโยคนี้ถ้าคุณไปฟังคลิปท่องอ่ะ
อืม
ผมพูดแค่นี้
อืม
เออผมก็พูดแค่นี้ก็จบผมไม่ได้พูดถึงปัจจุบัน
อ๋อเสือโดนจี้
เออ ซึ่งมันไอไตรมาสสองมันก่อนชาลีมาอ่ะก็ว่าตรงๆกันถูกไหมพี่แนน
เออเออเออ
ตอนไตรมาสสองอ่ะก็คือผมก็พูดแค่นี้แล้วผมก็ตัดจบไป
อ๋อ เออแต่ว่าไม่เสือพยายามอย่าไปเปิดอย่างนี้แนะนำอย่างนี้ได้ไหมฮะ เอ่อถ้าประเด็นแบบที่ว่าเขา kiss me kiss my dog อะไรอะไรเมื่อกี้คิดคิดอะนะไม่ควรไม่ควร
ก็ผมไม่พูดไงพี่ก็รอรอคนอื่นเขาไปหยิบภาพคลิปคลิปนั้นมาแล้วก็ไม่เหตุเกิดเหตุเกิดก็ไม่ใช่ร้านข้าวต้มด้วยมันเป็นร้านรีสอร์ท
ไม่แล้ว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 เขาคิดจริงเขาหมายหมายหมายถึงว่ามันมีการคิดกันอย่างนี้เหรอครับโทษที
มันคิดเอางี้พี่มันไม่ได้คิดแบบดุดื้อแบบคู่รักมันอาจจะคิดแบบเพื่อนๆงานพี่
อ้าว
คือเข้าใจปะ อ่า
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวแล้ว
มันผมอะผมมาเห็นคลิปผมเห็นคลิปตัวจริงแล้วผมถึงได้บอกว่ามันผมก็เลยใช้คำว่าด้อมคู่จิ้นอาจจะไม่ถูกใจถ้าพี่ตามดูคลิปแห้งที่คนอื่นเขาอัดมา มันไม่ได้คิดแบบ
เสือต้องหาทาง เสือต้องหาทางแก้แล้วหมายถึงว่าฝรั่งจูบกันหมายถึงว่าเวลาทักทายฝรั่งเขาจูบกันอย่างนั้นนะโอเค
มันไม่ได้ เออ
เออแต่
มันไม่ใช่เอางี้มันเป็นหอมแก้มมันไม่ภาพแบบดูดปากเอาใช้คำนี้ก่อนเดี๋ยวเข้าใจความผิดอีกผมเรียกว่าจุ๊บไงนะ
เออ เฮ้ย
นะผมผมว่าผมจบแล้วนะผมไม่พูดแล้วนะคุณอยากรู้คุณไปขุดเอาเองนะ
อืมอืม โอเคโอเค
เออ
คือคืออย่างนี้เขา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 ไม่เมื่อกี้เสือกำลังพูดว่าเป็นการแบบสไตล์แบบทักทายกันเหมือนฝรั่งอะ ไม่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 ได้หลักฐานหรือไม่มีหลักฐานคือเหมือนกับว่าเสือพยายามเมื่อกี้พยายามพูดแล้วว่าเหมือนเพื่อนทักทายเพื่อน ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่แต่ผมแค่แซวว่าด้อมคู่ผมไอ้ที่มันคลิปหลุดคือที่เขาด่าคือด้อมคู่จิ้นอาจจะไม่ถูกใจแค่นั้นน่ะ
อืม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 
อืม จบนะผมตัดจบแล้วนะทุกคนไปหาเอาเองนะ
โอเคโอเค อ่าขอบคุณมาก
ผมตัดจบแล้วนะ โอเคแค่นี้พี่แดนผมลงมาแล้ว
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค thank you น้องรัก
ไอ้คำว่า love scene เนี่ยผมใช้มันก็คืออารมณ์เหมือนพาดหัวข่าวนั่นแหละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ อ่าโอเคแค่นี้นะพี่แนนผมลงแล้วนะ
<laughs> น้องเลิฟมาแรงใช่ไหมน้องเลิฟพี่พี่พี่โอเคขอบคุณน้องเลิฟน้องเลิฟมากันใหญ่เลยน้องเลิฟ น้องเลิฟพี่ขออนุญาตนะครับโอเคไม่ว่ากันดู <laughs> แต่ว่าขออนุญาตน้องเลิฟจริงพี่พี่ขอโทษน้องจริงเออเออไม่เป็นไรน้องแต่ว่าน้องไม่ น้องอื้อหือหนักเกินน้องเออไปแล้วเขาลงแล้วให้เขาพูดนิดหนึ่ง น้องเลิฟขอโทษด้วยนะครับ หนักเลยน้องเลิฟมาถึงก็เสือหรือหมาเลย <laughs> เออไอแมวเอ้ย น้องเขาเปิดประเด็นแรงไปนิดแล้วก็ไม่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 พยายามพูดให้มันแบบ อ้อมไปให้มัน คือไม่พยายาม สื่อสารให้มันถูกต้องให้มันดี แต่ถ้าพาดหัวข่าวแบบนี้ มันไม่ได้น้องรัก น้องรักจะจะพาดหัวข่าวเหมือนพี่แนนพาดไม่ได้ ที่พี่แนนพาดคำว่าหมดตูดนะฮะสุดท้ายเนี่ยพี่ พี่มดดำก็ก็บอก พี่มดดำก็พูดนะครับ อืม บอกมีไกด์พี่ดำพี่มดดำก็บอกว่า หมดหมดเงินอ่าพี่มดดำพูดว่าอะไรวะ เออประมาณนั้นก็คืออันนี้คือความจริง แล้วปัจจุบันเราก็เห็นอยู่นะว่าว่าแน็กแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การพาดหัวข่าวให้ให้น่าสนใจคำว่าคำว่า คำว่าอะไรนะ make love เหรออะไร love love ใช่ไหม เออแต่มันอันตรายเกินไปแล้วยิ่งเป็นประเด็นล่าสุดเลย คุณแน็กชาลีเขากำลัง คุยอ่ะเหมือนเหมือนคุยกับคุณขุยอัน แล้วทุกคนก็พยายามจิ้นกัน เสือไม่น่าจะ พูดไม่ได้เสือ ขอโทษแล้วกันไม่พูดแล้วกันเปลี่ยนเรื่องเนาะ ขอพูดนะอืมขอโทษ ขอโทษแล้วกัน จูกับชาลีใช่ไหม <laughs> สงสารชาลีมากมากพชนพชนเยอะใช่ ไม่ควรเปิดประเด็นอะไรเลยฮะเกี่ยวกับ น้องขุยอันที่เป็นประเด็นไม่ดีอ่ะในในโอ้ยขอบคุณมากพี่ในกลุ่มพวกเราขอร้องอย่าทำนะ น้องเสือพี่ขอจริงๆพี่ถวายเลย เสือขออีกทีนะ ทุกอย่างไฟมันกำลังร้อนแรง ถ้าจะพูดในมุมขุยอันกับ อะไรใดๆขอให้โมให้พูดในมุมที่ดีที่สุดไม่ชอบคือไม่พูดเลยดีกว่าถ้าไม่ชอบไม่อยากให้พูดเลย เพราะว่าผมหยุดแล้วผมขี้เกียจล่าไม่หมดโอเคโอเคเนาะขอบใจมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่าเรื่องอื่นมีเรื่องอื่นประเด็นอื่นคุยได้แต่ว่าสองสามวันนี้ดูแล้วเสือควรเก็บตัวหรือไม่ก็ออกมาแก้ข่าวนิดนึงนะครับ มีน้องคุยเอาบอกมีแล้วมีมีกรณีนั้นด้วยอีกมีเพื่อนๆพิมพ์ใหญ่เลย อ๋อเมื่อวานล่อซื้อเหรอครับอย่าไปฟังนะ อย่าไปอย่าอย่าไปสนใจล่อซื้อนะ อืม เปิดเลยครับเสือคนจริงอย่าไปกลัวลุยเนี่ยเห็นไหม <laughs> พูดลอยๆใครๆก็พูดได้ต้องมีหลักฐาน อ่า ออกมาแก้ข่าวไม่ใช่ไม่ดีแต่ออกมาพูดให้ร้ายเออ หนักเลยน้องเสือเนี่ยเพื่อนๆเริ่มมีประเด็นละ คนก็สามสี่ร้อยขึ้นอีกเนี่ยดึกๆไม่น่าขนาดนี้เลย อืม ว่าเขาเสียหายพูดทางไหนขอโทษน้องทางนั้น แมนแมนนะ แนนนี่แนนนี่แนนนี่ อ่ะพี่เสือก็ทำคลิปขอโทษหน่อยแล้วกันเนาะ คือว่าผมไม่ได้พูดว่าติดเหล้านะครับอ่ะอ่ะลองดูอ่ะเสือพิมพ์แล้วกันอ่ะเพื่อนๆเสือยังอยู่ก็ให้ให้ให้เสือเขาพิมพ์หน่อยแล้วกัน ไม่ได้พูดว่าติดเหล้าแล้วเราว่าประมาณโอ้ยโอ้ยโอ้ยแนนนี่แล้วเราว่าประมาณไหนแนนนี่ขอบคุณมากน้อง ว่าประมาณไหน เปิดก็ผิดสรุปจริงไหมใน X เต็มเลยอ่าเสือเข้าไปที่ X แล้ว เสือ พูดเหรอเสือ เสือเสือแก้ตัวด้วยการพิมพ์ได้เลยไป น้อง ดื่มแอลหนัก เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเขาดื่มมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะแต่เพียงแต่ว่าเขาดื่มหรือเปล่า งงไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อ ข้อมูลหน้าบ้านหลังบ้านเพียบเลยตอนนี้มันแค่เปรียบเปรยนะครับ คนเสียหายน่ะคือผู้หญิงและชาลี เรื่องความเนี่ยพี่ถึงไม่อยากจะเล่นอะไรพวกนี้แล้วเห็นไหมมันไปไกลมากเลย พี่แม่งบอแบแล้วตอนเนี้ย โอ้โหหนักเลย แต่ใน X ผมก็โดนเต็มๆนะเพื่อนๆอืม ใน X ผมโดนมาเป็นเดือนๆแล้วอืม ทั้งๆที่ผมแม่งไม่ได้ ว่ากล่าวให้ร้ายใครเลยอ่ะ ไม่ด่าไม่มีไม่เคยด่าไม่เคยเอางี้ตรวจสอบดูก่อนมาพูดนะคะ ตรวจสอบแล้วค่อยมาพูดนะคะ อ่ะตามนั้นเลยมันจะเสียหายอ่ะ โอเค <laughs> เอ้ย เออเอาเอาเอา พอแล้วเนอะเพื่อนๆขอบคุณมาก อยู่ๆเราไปว่าใครเป็นใครไม่ได้อ่าพี่เสือแค่เปรียบเทียบเฉยๆเหมือนเรื่องคนติดเหล้า ต้องระวังคำพูดนะเราเรามีประสบการณ์แล้วครั้งหนึ่ง ตรวจสอบให้ดีๆข่าวเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะที่ที่เอามาพูด เรื่องเรื่องเรื่องเสือเหรอฮะหรือยังไงฮะพี่ยังไม่ได้เอามาพูดเลยอ่ะน้อง Enjoy อ่าพี่ยังไม่ได้เอาเรื่องอะไรมาพูดเลยฮะน้อง เมื่อกี้เสือพี่ให้เสือเขาออกมาแก้ข่าวครับ สวัสดีค่ะ อ๋อหมายถึงหมายถึงที่น้องเสือพูดใช่ไหมครับ โอเคโอเค พี่ให้เสือพี่อยากรู้เพราะว่าพี่ไม่รู้อะไรพี่เลยถามเสือ เมื่อกี้พี่ไม่รู้พี่เลยถามเสือพี่ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่าในห้องมีพิมพ์ว่าเสือสร้างเรื่องเสือเปิดประเด็นก็เลยอยากรู้ เออ ขอขอโทษด้วยนะครับขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจนะ ขอขอโทษด้วย เสือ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 เป็นการเปรียบเทียบแบบนั้นใช่หรือไม่ แจ้งแจ้งเพื่อนๆหน่อยเสือเอ้ยน้อง คนมากันเต็มอีกแล้วกูเดี๋ยวขออนุญาตลดคนหน่อยนะ ขอลดคนแป๊บหนึ่งนะฮะ ป่ะ พี่ไม่กล้าพูดหรอกพี่มีข้อมูลเยอะเลยพี่บอกแค่นี้ <laughs> ได้มาจากพรรคพวกที่ที่เป็นคนจีนมั่งคนเกาหลีมั่งคุยเยอะแยะ
เฉลี่ยยอดเฉลี่ยวันนั้นอ่ะขึ้นแตะหลักหมื่น
แต่พี่เห็นเขาได้เขาได้อันดับหนึ่งเกาหลีปะ มีวันหนึ่งปะ
วันหนึ่งใช่ใช่วันวันที่ไปอำนาจเจริญนะวันนั้นได้อันดับหนึ่งเกาหลี
วันที่มีรถแห่กันน่ะนั่นใช่ป่ะ
อันดับหนึ่งเกาหลี นั่นแหละนั่นคือหนึ่ง แต่ว่ายอดเปยอดเปยังติดหนึ่งในสิบอยู่ อืม
อืม มันก็
ส่วนพี่ซาร่า วันอำนาจเจริญค่าเฉลี่ยหมื่นสอง พี่ พี่ภาสกรเนี่ยพี่ภาสกรตัวขยันตัดคลิปเลย
ดอกก็อันดับหนึ่งนี่
ดอกอันดับหนึ่งมันถ้าเขาขึ้นไลฟ์ก็อันหนึ่งแต่ว่าพี่ก็เข้าใจไปว่า ยอดหลักหมื่นกับหลักพันอ่ะ มันมีผล ผลเยอะ
อืม
ถ้าหลักหมื่นยังไงก็เป็นลูกรักถูกไหมยอดผู้ชมอ่ะ
อืมอืมอืม
อืมแต่ถ้าหลักพันอ่ะ หลักพันมันเหนื่อย
แต่แต่พี่ก็กลัวนะเว้ยเสือถ้าเกิด
ตอนนี้เขาเขา เขาก็หลักพันนะ
หมายถึงว่าพี่ก็กลัวนะถ้าเกิดแบบ พี่ใช้ใจลงไปเล่นกับน้องเขาอะ ก็กลัวอีกอะ
พี่
อืม
พี่ต้องมองพี่ต้องมองว่าจุดจบของแฟนคลับเราอ่ะคืออะไรก่อน เรา support ถึงไหนอ่ะสมมติอย่างซอนอาเนี่ยผมเชียร์ให้ทำงานที่ไทย
อืม
อ่ะโอเคถ้าเกิดน้องมาทำงานที่ไทยแล้วมี
อืม
มีคอนเทนต์มีรายการมีอะไรเกมโชว์อะไรเนี่ย คือเราจบภารกิจแล้วไง ส่วนจะรักไม่รักก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหม เหมือนไซตามะ
พี่เอาใจมาเล่นกับผมก็ได้ครับพี่พิมมี่
อืม
แหม่
เหมือนไซตามะตอนนี้ก็มามุ่งมาทำงานที่ไทยไง
อ๋อ
อืม
เออตอน
นี่ทำไมเขาเขาเดี๋ยวเขากลับไปทำธุระเสร็จเดี๋ยวเขาเขาก็มาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เห็นไซตามะ
ดูดูไปไซตามะมันก็น่ารักดีเนาะเอาจริงๆแล้วอะ
น่ารักมันคือว่ามันแบบว่า
อืม
ไซตามะพี่พิมพ์ผมพูดได้เต็มปากเลยไซตามะมันเป็นไทยมาทางไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าด้วยทางทาง anatomy ร่างกายหลายอย่างอ่ะ มันไปทำมาหากินเกาหลีลำบากถูกไหม
อืมอืม อืม
อืม
Thailand the millionaire in the world ไงเจ้
แต่แต่อย่างที่บอกไงว่า ถ้าแอดมินหลังบ้านอ่ะ ไม่ดีอ่ะโค้ชเกาหลีไม่รู้จักวัฒนธรรมไทยฮะ พังทุกรายพังทุกราย
อืม
ใช่
อืมทุกราย
บางคนไม่เล่นแต่มุกเดิมๆมันก็ไม่ไหวมันก็คนไทย
ผมยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะอย่างเจนนี่อย่างเงี้ยอย่างน้องเกียวเนี่ยน้องเกียวฉายาเจนนี่เนี่ย
อืมอืม
นี่ก็พังเพราะหลังบ้าน
อืม
โอนิวก็พังหลังบ้านนกยุงก็พังหลังบ้าน นานาแรงก็พังหลังบ้าน
เนี่ยคุณเบลบอกเบรกเสือเนี่ยเสือเบาได้เบา
เบาเบาแล้วเบาแล้วคุณเบลแม่ผมสั่งเนี่ยแม่บอสเบลผมสั่งเนี่ย
เบลไปกล่องจุ่มไปลูกไปเดี๋ยวพี่ไป <coughs> ไม่มันก็มันก็ดูให้มันบันเทิงอะเนาะเอาจริงๆอะ
ใช่
อืม นัตตี้โยนมา อ่า คนเริ่มขึ้นเรื่อยๆว่ะเสือ มาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมก็ลงละเดี๋ยวผมก็ลงละเดี๋ยวผมลงไปดูบอลละ
เชลซีสองหนึ่งครับจากโคพาเมอร์โคพาเมอร์นี่มันของดีจริงนะเนี่ย
เอาแยะเอาแยะ เอาแยะ ครึ่งหลังแล้วใช่ไหมพี่สอนใช่ไหม
หลังนะครับ
ครึ่งหลังเริ่มมากี่ทีแล้ว
หนึ่งนาทีสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดเนี่ยเชลซีสองหนึ่งอะโคพาเมอร์
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
โคพาเมอร์นี่มันของดีจริงนะเนี่ย
ใช่ใช่ของดี
ผมว่ามันตัวอังกฤษมันดีแต่ไอ้เซาเกตมันกระจอกไปใช้มันอยู่นั่นน่ะ
ไม่พี่พี่ต้องเข้าใจก่อนโค้ชอ่ะ ถ้า อย่างโค้ชเซาเกตมันเหมาะกับบอลเน้นผลการแข่งขันถูกไหม
ผมดูมันเล่นบอลขี้กลัวเกินไป
ก็นี่แหละทีมทีม
บอลเซฟอ่ะ
ทีมทีมชาติต้องเล่นแบบนี้แหละพี่ต้องเน้นผล
แต่ผมว่าดูทูเคิลน่าจะดีกว่านะ
Google ก็ต้องลองดูต้องลองดู แหมพี่ซาร่าแล้วดีๆได้เดี๋ยวชองเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเนี่ย ใช้ยาวเหลือเกินใช้ตั้งแต่สองพันสิบสี่ สิบปีแล้วเนี่ย
มาคงเขาสนับสนุนด้วยอะมาคงเขาหนุนหลังให้ด้วยอะมันก็เลยทำอะไรไม่ได้
ใช่ ซีดานซีดานบอกกูจะคุมจะคุมไม่ได้คุมสักทีใช่ไหม ไอ้ที่ซีดานไม่ไปไหนเพราะรอทีมชาตินะพี่ซองเนาะ
เพราะเขาไม่รับงานไหนกันนะ
เออเขารอทีมชาติเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่ามันผมจำได้ว่ามันมีสัญญาเขาที่ว่าจบยูโรหรือจบบอลโลกนะ เขาจะแยกย้ายกันใช่ไหมแล้วให้ซีดานมาสิ
ใช่ตอนนี้ต่อ ตอนนี้เขาต่ออีกอะต่อไปถึงบอลโลกอะสองพันยี่สิบหก
ก็นั่นน่ะ มาคงก็ชอบเนี่ย
เห็นไหมพอพูดเรื่องบอลคนหายไปไปหกสิบเจ็ดสิบแล้ว
ตอนนั้นคุยเรื่องบอล
อย่ามาฟังอะไรอย่ามาฟังอะไร
ไม่แต่บาร์เซโลนาฮันซี่ฟิกผมว่ามันทำดีมากเลยนะ
มันทำดี คืออันซี่ฟิกอะมันเป็นโค้ชที่มีฝีมือแต่ถ้าตัวผู้เล่นต้องดีนะถ้าไม่ดีจะจะเละเหมือนทีมชาติเยอรมันนะถูกไหม
นี่เออผมเนี่ยเป็นจุดเดียวที่ผมงงว่ามันทำไมมันทำเยอรมันแย่จัง แต่มันทำบาเยิร์นทำ
ขุมกำลังมันดีไงตอนนั้น เยอรมันมัน กลางอ่อนหน้าอ่อนไอ้บอลโลกที่ผ่านมา
แต่ผมว่าไอ้คนนี้แม่งกลับมาแบบฉายไกลมากเลยราฟินญาเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
มีอะไรก็ไปถามพี่จอยนะครับเมื่อกี้ที่เรื่องที่คุยไปเมื่อกี้
เฮ้ย
ความลับ
คุณกี่เรียกทัวร์อีกแล้ว
เนี่ยให้เราฟังเรื่องป้าจอยมั่งเนี่ยยังไงป้าจอยมีไฮไลท์อะไรมั่งพี่ เขาจะใช้สิทธิ์ลาคลอดยัง ผมรอข่าวนี้อยู่เนี่ย
<laughs> อะไร เมื่อกี้นี้ฉัน
พี่จอยเขามีข้อมูลวงในนะครับเดี๋ยวติดต่อติดตามพี่จอยได้นะครับ
จงกี่เดี๋ยวเหอะ เมื่อกี้ฉันกำลังคุยเรื่องนางงามอยู่เสือ
ไอ้นางงามพม่านางงามอินเดียนั่นเหรอ
ใช่มิดแกนมิดแกนนะเสือพี่เสือพ่อมิดพอพอ
เออใช่พม่าพม่า
คุยกันเรื่องดราม่ากันอยู่เรื่องมิดแกน
อืม
แต่ห้องเรามิจฉาชีพนะครับ
พี่จอยอย่าบอกใครนะว่าหนูไม่ผ่านว่าหนูเขาไม่รับสมัครหนูรอบออดิชั่นนะ
อุ้ย
แต่เธอเธอสวยสำหรับฉันนะนัตตี้
จ้า
ครูตอนนี้เรื่องบอสมันเงียบไปเลยเนาะตั้งแต่ เรื่องมาดามขึ้นมาเนี่ยเนาะ อ๋อ บอสหายไปเลย
อืม
มันก็ต้องเปลี่ยนข่าวแหละพี่ในแง่การทำข่าวมันก็ต้องเปลี่ยนเรื่องคุยแล้วอะเปลี่ยนเรื่องเรื่อยๆเหมือนนั่นน่ะหายไปเลยเห็นไหมปลาหมอคางดำอะถามว่าหมดหมดจากทะเลยังน้ำน้ำไทยยังก็ยังถูกไหม
อืม
มันก็เยอะ
แล้ว
เยอะก็เปล่า
เออเยอะเหมือนเดิม
ตอนตอนนี้มันมีอ่ะเมกะโปรเจกต์กับสองล้านยูโรมากบไง
อืม
ไอ้นั่นด้วยไง นัตตี้ อะไรอะไรกินไอติมอะ ไปดูอะเต็มตอตอไปหมดอะ
ใช่ ใช่ใช่เนี่ยจริงๆเลยหมดหมดหมดอายุความไปวันก่อนเนี่ย
อืม อืมอืม
เขาเลิกเขาเขา
หาทางลงไม่ได้ก็ลงได้ทางเดียวเลยหมดอายุความ
มันเอาเงี้ยพี่มันก็เหมือนไอ้เรื่องบอสบอส บอสนั่นแหละบอสวิทยานั่นน่ะ ผมว่าตำรวจไทยเขาก็ไอ้นี่แหละเขารอหมดอายุความนั่นแหละ
ใช่ แล้วมีมีเรื่องบอสมีเรื่องบอสบอสเนี่ยเอามากบเรื่องฟอกเงินของไอ้แม่อะไรนะที่ขายทองอีก
พี่ แม่ตั๊กไอ้แม่ตั๊กมันมันกระทำผิดกับผัวเมียแค่นั้นแหละมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไง
อืม มันมันมันมีมันมีเส้นทางเขาว่ามันเกี่ยวโยงฟอกเงินด้วยนะ
ฟอกอย่างนี้มันทำไม่ยากอย่างนี้มันทำง่ายพี่
แต่ก็ตามที่เราได้รู้ได้เห็นในข่าวนั่นแหละ
พี่โอ้โหหรือไม่ต้องอะไรมากสมมติเนี่ยอ่ะอย่างผมเนี่ย ถูกหวยสมมติตอนผมมาถูกหวยหวยใต้ดินใช่ไหม ผมถือเงินสดที่ฝากสิงคโปร์ตอนนี้สบายๆเนี่ยทีละล้านสองล้านน่ะถูกไหม แล้วไปแล้วสิงคโปร์ไปเช้าเย็นกลับอันนี้แบบไม่ต้องซับซ้อนเลยลึกลับเลยมากมายนะ
อืมนั่งรถไฟไปแบบทำกินลมชมวิวไปสิงคโปร์มาเลเนาะ
เออ ขึ้นเครื่อง
น่าสนุกดีนะ
ขึ้นเครื่องไปเช้าเย็นกลับมาเดี๋ยวนี้เอาแบบคนที่แบบไม่ได้อะไรรู้เยอะขนาดนั้นเขาก็ใช้วิธีเนี้ยเพราะว่ามันมีกฎหมายควบคุมไงว่าไทยไม่สามารถยึดทรัพย์ได้ไง
อืม
เออ ก็ฝากสิงคโปร์สิงคโปร์
ว่าแล้วก็อิจฉาคนนั้นเนาะที่เขาถูกไอ้เมกะโปรเจกต์อ่ะอุ้ยเดี๋ยวสงสัยต้องไปหาซื้อซะละที่เนี้ย เมกะมิเลียนเมกะมิเลียนที่ไอ้ล่าสุดที่มีที่ว่าเป็นคนคนเอ่อคนลาวที่มาอยู่ที่เนี้ยเขาถูกอะได้ไปร้อยกว่าหกร้อยกว่าล้านดอลลาร์
อืม
อันนี้หลังจากหักภาษีแล้วนะจริงๆแล้วเขาได้พันกว่าล้านเลยนะ
ฝันดีจ้ะส้ม
อันนี้พี่ส้ม
อุ้ยพี่ส้มมาเหรอ
พอเลยจุงกีเธอไม่ต้องใส่ไฟเขา จะปล่อยให้พี่ส้มนอนหลับบ้าง
ฉันเป็น เอ็ม วี พี ห้องเขาเนาะ
ไปแล้วไปแล้วผมไปดูบอลก่อนแล้วกันเดี๋ยวบอลจบค่อยแวะมากัน
ครับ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 
โอเคค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ห้องจะได้คนห้องจะได้เบาๆด้วย
อ๋อเมื่อกี้ พี่เสือทิ้งข้อมูลให้พี่จอยนะครับถ้าใครอยากจะฟังต่อก็ถามต่อก็
<laughs>
เนี่ยเรียกทัวร์มาหาฉันอีกแล้วจุงกีนี่
มีสองคนคือ มีพี่จอยกับพี่พิมมี่นะครับสองคนที่มีข้อมูลนะครับ
คือว่าฉันลืมเปลี่ยนโปรไฟล์ก่อนมาว่ะ ก่อนขึ้นว่ะ
ไม่ทันแล้วพี่พิมพ์
เออ